คือเฮานี่มันบ่ดิ
โอเค
คนก็สิมาทางพี้บ่ได้เนาะ
พี่น้องครับ 1 นาทีต่อจากนี้ไปครับ ก็จะถึงเวลาที่เป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับ เราจะโยนไมค์ไปทางพิธีการนะครับ
โอ้ย หม่องจอดรถคนอยู่ไปก่อน โอ้ย แถวนี้มันคือได้ฮ่มอยู่ดีแท้แหม มันมาทางพี้บ่พี่เด้อ ว้าย เต็มๆ เลยตัวนี้
ตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ใครขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการจัดงาน
แถวพี้ก็กว้างอยู่เนาะ ไปลงทางพุ้นก่อน
ท่านแขกผู้มีเกียรติ
อันนี้บ่หมอก พู้น ทงมาหอนพุ้น
กองอำนวยการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำ
โอ้ย คนมันมาอยู่แถวพี้เว้ย ลุกเลยครับ เอายายเนี่ยมาอยู่พี้ตัวนี้ ปาดโธ่